เหล่านี้คือวิสัยทัศน์ที่เหนือจินตนาการ จังหวะจ่ายบอลที่ไม่มีใครในโลกคาดคิด การผ่านบอลที่ทุกคนต้องร้องเฮีย นี่คือความเทพของเพลย์เมคเกอร์ที่ดีที่สุดในโลกในยุคนี้ จังหวะผ่านบอลของเควินเดอบรอยครับ ว่าแล้วเรามาดูดอกนี้กระแทกใจสุดจัดสุดจริงเดอบรอยกับจังหวะปาดให้ริยาดมาเรสครับ บอลที่ค่อยๆไหลผ่านหน้าทั้งมาติปทั้งเวอร์จิลฟานไดแล้วไปหามาเรสเกือบจะกลายเป็นฝันร้าย ดูวิสัยทัศน์ของแกครับ โดนฟาบินโยเหนี่ยวรั้งโดนบังอยู่ไม่รู้ไปเห็นได้ยังไงครับ ใช้จินตนาการตรงไหนถึงเห็นพื้นที่ตรงนั้น แต่รู้แค่ว่ามันสุดยอดจริงๆ มาดูดอกถัดมากับจังหวะจ่ายให้ซาเน่ครับ นี่คือวิสัยทัศน์ที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้พูดแบบนี้ได้เลยครับ จุบไฮเกตครับถึงกับบอกว่าณตอนนี้มันชัดเจนแล้วว่าเควินเดอบรอยคือนักเตะที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อันโตนิโอคอนเต้ครับบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้จัดการทีมให้กับสโมสรใดก็ตาม ย่อมอยากจะมีนักฟุตบอลที่เป็นตัวสร้างสรรค์เกมแบบเควินเดอบรอยด้วยกันทั้งนั้น เพราะจังหวะเปิดของแกจังหวะย้อยเนี่ยมันราวก็เอามือจับแล้วโยน หรือว่าเอาไปวางไว้ตรงนั้นครับดูจังหวะปาดทีเดียวให้ราฮิมสเตอร์ลิงในเกมเจออาร์เซนอลครับ ลูกฟุตบอลเนี่ยยังไม่ตกถึงพื้นแกตวัดทีเดียวเซอร์ลิงได้บอลทางกราบขวาโยกเข้ามาซัดเองครับ หลายคนจำก็ได้ครับพักอกแล้วตวัดทีเดียวครับลูกลอยลอยย้อยย้อยเซอร์ลิงซอยยิกยิก เป๊ปกวาดิโอล่าถึงกับบอกว่านี่คือนักเตะสุดแสนพิเศษ ที่เห็นช่องทางการจ่ายบอลและการเคลื่อนที่ที่มนุษย์ปกติมองไม่เห็น เขามีวิสัยทัศน์ที่วิเศษมากจริงๆ มาดูดอกถัดมากับการจ่ายบอลครับ กับจังหวะไหลผ่านกองหลังไปแบบนี้ครับ ราวกับมันเป็นเรื่องง่ายได้แล้วโค้งบอลติดไซด์เข้าเท้าของเพื่อนร่วมทีมเลยครับ โอ้ดูจังหวะนี้ครับสุดจัดสุดจริงครับเควินเดอบรอย ให้ซาเน่ทำประตูไป ดอกถัดมาก็ฮือหาไม่แพ้กันครับดึงจังหวะจ่ายจนสุดท้ายเนี่ยอากุโร่หลุดเดี่ยวไปเลยครับ ในเกมเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ ชาบี้เอร์นันเดสครับบอกว่าเขาเห็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบมีทั้งเทคนิคยอดเยี่ยมและมีความรวดเร็ว แกรี่เนวิลบอกว่าถ้าอดีตเนี่ยบาร์ซ่ามีเมสซี่แมนซิตี้ก็มีเควินเดอบรอยทุกครั้งที่เขาได้บอลคุณจะรู้สึกว่าเขาสามารถทำอะไรบางอย่างที่พิเศษกับมันได้ นี่คือความสุดยอดอย่างแท้จริงครับ มาดูจังหวะวางบอลกันต่อทางกราบขวาบอลลงมาแล้วดีดไซก้อยดอกนี้ได้โขกเน้นๆนะครับ ดูความอัจฉริยะตรงนี้ครับ พื้นที่ที่ไม่มีใครมองเห็นแล้วดีดติดไซก้อยบอลย้อยๆ เพื่อนโขกเข้าประตู มาดูกันต่อกับเท้าซ้ายจังหวะนี้ก็แม่นก็คมดีเหลือเกินครับ จังหวะจ่ายบอลที่สวยกว่าลูกยิง จังหวะจ่ายบอลที่ดีกว่ากองหน้ายิงด้วยซ้ำครับ มันเพลิดเพลินตา มันเพลิดเพลินใจครับ ในการได้เห็นนักฟุตบอลแบบนี้ มาดูกันต่อครับจังหวะวางยาวๆให้กับกาเบรียลเคซุสครับ โอ้โห ดอกนี้เนี่ยผลลัพธ์ออกมายังไงไม่รู้แต่ดูการจ่ายครับ หายไปกี่คนครับในการให้มาจังหวะนี้วาบเดียวครับมาพื้นที่ที่ราวกับโทนัดกับเพื่อนไว้แล้วก็เข้ามาสร้างสรรค์ทำประตู มาดูเควินเดอบรอยกับจังหวะแทงให้อาเกโรในเกมเจอกับลิเวอร์พูลครับ นี่คือความสุดจัดสุดจริงครับเวนรูนี่ถึงกับบอกไม่ต้องสงสัยเลยครับนี่คืออาวุธที่ร้ายกาจร้ายแรงที่สุดของแมนซิตี้คนที่น่าจะเป็น1 ใน 3นักเตะที่ดีที่สุดในโลกณตอนนี้ โอ้แต่ละดอกแต่ละลูกของเดอบรอยมาดูกันต่อครับกับจังหวะตักเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วเซอร์ลิงก็ยิงนิ่มๆครับ คือมันไม่ง่ายเลยครับในการวางบอลแนวลึกแบบนี้ครับน้ำหนักทิศทางทุกอย่างต้องออกมาสมบูรณ์แบบไหนจะลายล้ำหน้าไหนจะเซนบอลเพื่อนต้องทันกันอีก ช็อตถัดมาดูจังหวะยกนิ่มๆจังหวะนี้ซินบาล้มตัวยิงเข้าไปครับ คือแกรู้ได้ไงว่าเพื่อนจะไปตรงนั้นในพื้นที่ตรงนั้นแล้วต้องเข้าไปเจอกันตรงนั้นครับมันจึงกลายเป็นประตูอันสุดแสนสวยงามดอกนี้ มาดูกันต่อกับจังหวะนี้เดบรอยเปิดทีเดียวแล้วได้เสียว2ครับใครก็ได้ขอแค่ถึงบอลสุดท้ายเป็นราฮิมเซอร์ลิงครับเท้าซ้ายดอกนี้จ่อๆหน้าโกล่อไม่เหลือแต่จังหวะเปิดมาเนี่ยโอ้โห สองตัวเลือกครับทำได้ยังไงกัน มาดูกันต่อครับกับจังหวะบอลจากทางกราบขวาเปิดเข้ามาแล้วเพื่อนก็จบนิ่มๆครับ อดีตกัปตันทีมเรือใบสีฟ้าครับริชาร์ดดันถึงกับเคยบอกว่าเควินเดอบรอยเนี่ยสามารถอ่านเกมได้ขาดหมดจดราวกับมองเห็นทุกอย่างจากท้องฟ้าหรือ bird's eye view ยังไงอย่างนั้นผมเชื่อว่าภาพในหัวเดอบรอยเป็นแบบนั้น นี่คือความเทพดูวิสัยทัศน์การผ่านบอลการให้เหมือนเขาตั้งใจจะส่งลูกฟุตบอลไปพื้นที่ใดในสนามก็ได้ที่อยู่ในระยะทำการครับมาดูกันต่อกับจังหวะจ่ายเทพๆทีเดียวยกแล้วเพื่อนโหม่งก็เรียบร้อยครับ ข้ามกองหลังข้ามแนวรับไม่รู้กี่คนต่อกี่คนครับแล้วให้ลูกฟุตบอลเนี่ยไปตกใส่หัวอย่างกาเบรียลเคซุสพอดีเป๊ะไปเลย มาดูกันต่อครับกับบอลทางกราบขวาเดบรอยเห็นแล้วปาดหนีตัวรับมาแล้วได้ซ้ายจบคมๆครับ โอ้โหโหดูจังหวะนี้ครับแกปาดมาได้ยังไงครับพื้นที่ตรงนั้นปาดผ่านหน้ากองหลังฝ่ายตรงข้ามมา 3-4 คนครับก่อนเป็นกาเบรียลเคซุสคนดีคนเดิมจบสกอร์ไปมาต่อเร็วๆไวๆกับจังหวะวางยาวๆทางกราบซ้ายทิ้งไปพื้นที่ว่างแล้วเป๊ะๆเลยครับเพื่อนเกี่ยวพร้อมเล่นต่อทันทีครับนี่คือความบ้าคลั่งอย่างแท้จริงมาดูกันต่อกับจังหวะเกมเจอเลสเตอร์กลางสนามดอกนี้ดึงจังหวะแล้วปาดทีเดียวสไลด์2ตัวเอาไม่อยู่ครับ โอ้โหดูเควินเดบรอยให้จังหวะนี้ครับแล้วดอกนี้เนี่ยสุดท้ายกลายเป็นประตูด้วยนะครับแทงทีเดียวหายไป2อะครับ นี่คือเควินเดอบรอยความโหดความเทพมาดูกันต่อครับกับจังหวะปัดปาดแล้วเซอร์ลิงก็มาจบครับ ในเกมเจอกับเอเวอร์ตันดูจังหวะนี้ครับแกดึงจังหวะจนมันหมดจดไปหมดแล้วครับกองหลังก็ไม่มีใครคาดคิดว่าแกจะมาแบบนั้นวิถีบอลมันจะโหดได้ขนาดนั้น ต่อกันด้วยช็อตนี้ครับกลางสนามหันมองซ้ายขวาแล้วดูข้างหน้าก็แทงช่องนี้ราฮิมเซอร์ลิงก็มาเล่นต่อได้ทันทีครับน้ำหนักฟุตบอลเนี่ยมันเป๊ะดีเหลือเกินนะครับเซอร์ลิงก็วิ่งตามจังหวะแล้วรอมาเล่นแค่นั้นดูกันต่อกับจังหวะนี้ลุยมา2-5แต่ก็แทงให้เพื่อนเล่นได้ครับ นี่คือความโหดความเทพของเควินเดอบรอยที่ทั้งโลกยอมรับครับ ว่านี่คือกองกลางที่ดีที่สุดเพลย์เมคเกอร์ที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ วิสัยทัศน์ที่เหนือจินตนาการจังหวะจ่ายบอลที่ไม่มีใครในโลกคาดคิด เควินเดอบรอยเนี่ยเคยกล่าวถึงเคล็ดลับการจ่ายบอลของตัวเองเอาไว้ครับซึ่งเขากล่าวแบบนี้ วิธีการจ่ายบอลของผมมันเกี่ยวกับสัญชาตญาณบางครั้งคุณรู้ว่านักเตะคนอื่นกำลังจะทำอะไรสิ่งที่ผมทำเพื่อพัฒนาความชำนาญในฐานะนักเตะคือการพยายามรู้ว่าเพื่อนร่วมทีมของผมจะเล่นแบบไหนการอ่านเกมว่าพวกเขาจะเล่นยังไงรู้ว่าพวกเขาจะรับบอลในรูปแบบใดและพยายามมองเกมให้เร็วกว่าคนอื่น เควินเดอบรอยกล่าวถึงเคล็ดลับในการจ่ายบอลเอาไว้แบบนี้ครับมันเลยกลายเป็นภาพฉายย้ำๆซ้ำๆที่โลกได้เห็นจนชินตากับนักฟุตบอลคนหนึ่งที่มีวิสัยทัศน์เหนือจินตนาการจังหวะการจ่ายบอลที่หลายคนต้องร้องเฮี้ยและไม่มีใครในโลกคาดคิดนี่คือจังหวะผ่านบอลระดับเทพของนักฟุตบอลที่ชื่อเควินเดอบรอยครับ